ไม่ละ
มาสบายโยได้กี่ข้าวอ่ะนั่น
สบายอะครูหน้าตาเนาะ
ฮะ
ได้กี่ข้าวอ่ะนะ
เออกินข้าวกับไข่อุ๊บ
เข้าไปเหรอ
กินข้าวกับไข่อุ๊บ
เปล่าก็ทำมาเฮือนเนาะ
ค่ะ
แกลุกไหวก่อนเอาขอสปอนเซอร์เอากล้วยมาให้เลยตัดผมให้แกหน่อย
ก็เนาะ
อืม
เที่ยวพี่ไม่มาเที่ยว บอกว่าเจ็บที่ข้าวนะเจ็บ
เป็นจะได้ อ๋อที่แกล้มมันนั่นเนาะ
เจ็บลุกไม่ขึ้นว่ะ
อืม
นี่นี่มันก็
วันนี้หนึ่งบาร์เบอร์มาบริการห้วยเสือเฒ่าตาปันเหรอใครสนใจที่จะตัดมาเลยครับ <laughs> ที่หนึ่งบาร์เบอร์ทรง
ตอนที่นี่เราก็ไปแก้ที่ลุงเสม
นะฮะทรงของหนึ่งบาร์เบอร์นะครับ
มันเน้นหล่อเน้นสั้น
นักเรียนประถม
เข้านี่ก่อนสั้นๆเข้านี่ก่อนเอาน้องมาก่อนให้น้องมาก่อน น้องถอยมา น้องถอยค่อยๆถอยมานะ
โอ้โห
ออกได้ไม่ได้ออกมาก่อน
ตัวนี้ออกไม่ได้อะติด
เอาแกยืนอ่ะเนาะเอาเลย
โอ้ เย็นดีสบายอะนะ
เอาเอาหมอนเอาไงอืมเจ็บตัวเขานะ
อันนี้น้ำมาเนี่ยครู
อืมอืมเดี๋ยวเปิดไว้ให้แก ตามมาใช่ไหม
ค่ะ